คนใครที่ยังไม่เข้ากลุ่มกดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ นี่เห็นไหมแสงพอดีเลย
อืม เหมาเหมารอแล้วขอบคุณค่ะ รอในกลุ่ม
แชร์แล้วค่ะขอบคุณครับ แม่อุไรเหมาทุกรอบขอบคุณครับผม มาตามทุกคนเข้ากลุ่มนะครับ ผู้ใดยังไม่ทันได้เข้ากลุ่ม ล่อปูศาสตร์ล่อแล้วเด้อ ปูศาสตร์ถาแล้วครับผม ซื้อเหมา ทั้งเดือนสามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทแต่เฉพาะรอบนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดนะมันก็จะมี หมายเลขบัญชีโชว์ขึ้นตรงนั้นแล้วเราก็โอนไปเราจะซื้อเหมาคือหรือซื้อแค่เป็นรอบก็ได้นะครับ ใครที่ยังเข้ากลุ่มไม่ได้นะครับโอนเงินแล้วแต่เข้ากลุ่มไม่ได้ส่งสลิปมาเฟซส่วนตัวผมก็ได้นะครับ เฟซบอยศิริชัยไอเฟซผู้กันบริสาย มณียุวัฒน์เทพสุรินทร์ครับผมก็ มาแสดงเป็นประจำทุกปีถ้าจำไม่ผิดก็ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สี่แล้วนะครับ เมื่อคืนนี้อยู่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอโนนสุวรรณ วลินถึงเช้านะครับก็ เดินทางมาถึงก็เช้า มาถึงแต่เจ็ดโมงเช้าเพราะว่าไม่ไกลนะครับบุรีรัมย์สุรินทร์ต่อกัน นะก็หลับตั้งแต่เช้าเลย
อืม
เหมาเหมารอในกลุ่มนะครับขอบคุณครับผม สำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะฮะ โชว์ทำโชว์วัฒนธรรมของ เอ บี สักหนึ่ง อี พี ไหมคะคิดถึงคิดถึงเดี๋ยว อี พี หน้าครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวให้แม่นมอาร์ตแบบหาหาโชว์ หาเพลง แต่ก็ต้องถามแอนอรดีก่อนว่าแล้วเพิ่นสิร้องเพลงหยัง
อี พี หน้าวันที่
ไม่แน่ใจ
ไม่รู้ว่าอยู่ด้วยกันไหม
เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละ
บอก สิบห้าเนี่ย มีอีกทียี่สิบสอง
อืมแม่นมั้ง
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ต้อง ต้องถามคุณแอนอรดีว่าสิร้องเพลงหยัง โชว์ แต่เราก็ยังไม่ได้ทำโชว์วัฒนธรรมเลยปีนี้
ใช่
จนกุมภาแล้ว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจัดให้นะครับ พี่น้องผู้เคยติดตามสนับสนุนแล้วก็เข้ากลุ่มสนับสนุนพวกเราชาวคณะหมอลำใจเกินร้อยก็ตามกันมาเรื่อยๆนะครับคุณยายณัฐมนยุงพนาบอกว่าเมื่อคืนสนุกมากค่ะขอบคุณครับผม ดีใจวันนี้ทันพี่บอยไลฟ์ด้วยครับ พี่หมวยคิดถึงเวทีโอ้ยบ่ได้เห็นมือเดียวก็ขึ้นฮอดบ่
<laughs>
หนูสิไปหน้าเวทีมาเด้อพี่น้องสุรินทร์เด้อ
โอ้ย มาเด้อค่ะ งานหลายมือหลายขึ้น แต่ว่าศิลปินก็หลากหลายสไตล์แตกต่างกันนะคะ วันนี้วัดเทพศิรินทร์กลับมาอีกทีหนึ่งก็ เป็นงานเป็นครั้งแรกของปีนี้ด้วยเอออยากให้ทุกคนมามาดูหน้าเวทีนะคะ ถ้าเกิดมาได้
อ๋อไลหน้าวันที่ยี่สิบสองโอ้มีเวลาโดนอยู่
อืม
หาเพลงวัฒนธรรมแล้วก็ แกะเพลงเมาตั้งแต่ปีหกหกแล้วจ้าขอบคุณครับเมื่อคืนพี่น้องอ่าบุรีรัมย์ก็ใจดีหลายครับอยู่ สอดแจ้งแต่ว่าช่วงดึกประมาณตีสี่นี่เป็นเอียงบุเหมือนครับ เหมือนกับมีคนป่วยอยู่หน้าเวทีครับเห็นรถอ่ารถโรงพยาบาลมารับ รถฉุกเฉินมารับ วันนี้อยู่วัดเทพครับผมวัดเทพสุรินทร์อยู่ในตลาดสุรินทร์เลยครับอยู่ในเมืองเลย ขอเป็นลำเพลิน ครับผมแต่ว่ามีเวลาอยู่เดือนกุมภามีนาเมษานะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้ครับผม ปีที่แล้วหนูก็ไปสอดแจ้งครับ พี่น้องสุรินทร์ก็สิมีพี่น้องหลายภาษาหลายอ่า หลายวัฒนธรรมนะครับ เป็น ใส่ภาษาซวย ขแม่แล้วก็ อีส ลาวก็มีนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ใจดีแล้วก็มักม่วนคือกันแต่ว่ารอบดึกมาอาจสิ พี่น้องที่เพิ่น เว้าภาษาเขมรหรือภาษาซวยนี่เพิ่นอาจสิบ่ได้ บ่ได้อยู่ดึกนะฮะแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องอยู่นำกันสอดแจ้งเด้อพี่น้อง เห็นบอกว่ามีงานหลายคืนพร้อมมื้ออื่นนี่เป็น เจ ซี ไมค์พัชรีเล่นไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แม่เมาเมาแล้วค่ะขอบคุณครับ แม่สายพินไม่แผ่ว ไม่แผ่วนะครับพี่น้องบ้าน เอ บี หรือแฟนคลับ เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยสนับสนุน พ่อกับแม่นี่ด้วยครับ คุณย่าคุณยายแฟนคลับน้องเพชรน้องพลอย ฝากสนับสนุนไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะครับ พี่เอสวัสดีครับเจอกันวัดกกกากครับผมชอบโชว์ลำเพลินครับ
อืม โชว์ลำเพลิน เดี๋ยวต้องรอดูค่ะว่าต้องทำอะไร ใจเย็นๆ เอากุ้มนี่ก่อนมือนี่ก่อน <laughs> แต่ว่าขั้นผู้ใดเมาแล้วค่ะ ได้เบิ่งแน่นอนค่ะ
เดี๋ยว อี พี หน้ามีแน่นอนเพราะมันทิ้งช่วงไปยาวอยู่
ใช่
วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง คุณชายฟังลามสวัสดีครับ เหมาบินเดือนไวโรดพี่น้องมันจัง
คุ้ม
ได้จ่ายครั้งเดียว เหมาเหมาตั้งแต่ปีหกหกจนตอนนี้จ้าขอบคุณครับ
แต่ก็คุ้มกว่าใช่ไหม
ประหยัดกว่า
ประหยัดกว่า จ่ายครั้งเดียวด้วยค่ะ
ได้ชมหน้าเวทีครั้งแรกก็ที่นี่เลยค่ะ จากสตึกมาสุรินทร์แบบตั้งใจมากขอบคุณครับ
อืม
ออกเวรเดี๋ยวไปหน้าเวทีจากสตึกมาสุรินทร์มันก็ไม่ไม่ค่อยไกลใช่ไหมฮะ ก็มาจอมพระจอมพระแล้วก็สุรินทร์ เครื่องเสียงดีมากๆชอบขอบพระคุณครับ มองใดมันดีพี่น้องก็ย่องเอากันนี่นะครับ มาเอิญมาพาพี่น้องเข้ากลุ่มครับเปิดประตูเข้ากลุ่ม โดยปักหมุดกดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างนี้ก็จะได้เข้ากลุ่มง่ายๆเวลาที่ผมไลฟ์นะครับ ไปดูอาหารข้างล่างไหม
เมื่อใจเธอมีร่องรอย แม่พานีนี่เหมาตลอดเลย เห็นแม่อยู่ในโซเชียลตลอดระยะเวลากี่ปีแล้วนี่ อยู่กับ เอ บี มานี่ เนาะ
ยาก้อยเผ่าพันธุ์ก็เมาตลอด
เนาะ
อยากดูกุ๊กกุ๊กช่วงวาเลนไทน์นี่ดีก็กุ๊กกุ๊กแล้วนี่
ขอบคุณทุกคนค่ะ
เขากุ้มให้แน่
กูกูก็อยู่ในกลุ่มแล้วเนาะ จะมาอยู่ข้างนอกได้ยังไง
เครื่องเสียงปีนี้พัฒนาขึ้นครับขอบพระคุณครับพี่ฐานิช พระครูประหลัดนันทพงศ์เมื่อขึ้นกับมวลมีแต่คนมามวลเด้อกราบสาธุครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
พระครูเมตตาให้กลับขึ้นไปแสดงอีกในเด้อครับ
คนหนาเวทีกับมวลอยู่ค่ะมือคืน น้องเจมส์ เจมส์จักรพันธ์อะ
เออหมอลำไอดอล
เออ ใดๆคือพ่อแม่หน้าใสมาก เนาะ
หน้าตัวเองใสแต่เขาเขาทำไมหน้าเหลืองจัง
เอาแต่งผิวสีนี้เนาะ
บ่ได้ใส่แอปด้วยนี่พวกนี้เอาเพราะว่าอันเอียงก็ Facebook มันบ่บ่มีแอปให้ใส่
โอนตั้งแต่เมื่อวานรอลิงก์อยู่ครับจำไม่ได้เลยอ้าว
มันบ่มีฟิลเตอร์ให้ใส่
เอ่
ทักไปที่เฟซส่วนตัวก็ได้ครับผม
อทักไปทักไปอีกนะ
ทักไปเฟซส่วนตัวผมก็ได้แต่ว่าถ้าอยากเข้าอ่า นี่ อ่าพระครู่อ่าหลวงพ่ออ่าพระครู่งานเมื่อคืนนี้
ค่ะ
ได้อยู่ครับผม ปีหกเก้าได้ระเบียบเป็นบ่ครับเห็นพีวิทย์บอก
ปีนี้หกแปดใช่ไหมคะหกแปดหกเก้าแต่ว่าที่วัดจัดทุกปีใช่ไหมคะ
หก แปด ใช่ครับวัดทุ่งจังหันนี่ได้ยินมาตลอด
อืมแต่หนูก็เพิ่งเคยมานะอำเภอโนนสุวรรณ ใช่ไลฟ์ไปเถอะค่ะใจเกินร้อยมีอะไรที่คาดไม่ถึงถูกต้องแถมไลฟ์ไม่เอาเปรียบ เอฟ ซี แถมตลอด เราไม่ได้ใจดำนะทุกคนเราลดแลกแจกแถมมาก จริงๆมันมันพูดไม่ได้หรอกค่ะบางทีแบบคือสิมีกุ๊กกุ๊กกับมีโหลดคือสิ มีอหย่างโมเมนต์ดีๆอยู่บนเวอยู่บนเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันมัน มันบอกไม่ได้เพราะว่าเราไม่เคยวางแผนกันอะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเองเพราะฉะนั้น มันต้องเหมาไว้ก่อนเออซื้อไว้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ มันไม่รู้หรอกว่าโมเมนต์จะเป็นไงเพราะเราไม่เคยนัดกัน บ่เคยมาเอ่ยยังมากหรอกมาหยอกกันเด้อหรือไม่ทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติหมด
ปี ปีหกเก้างานพุทธมณฑลขอนแก่นมีใจเกินร้อยใช่ครับผม
มีค่ะมีค่ะ
วันนี้ก็มีงานเข้าอยู่สองงานนะฮะจากหนองคายแล้วก็ จากหนองคายแล้วก็กำมะลาไสย
เหมาแล้วดูย้อนหลังไม่ได้เลย
ดูได้นะครับ
ดูได้นะคะ
เข้าไปที่กลุ่มเดิมนั่นแหละกลุ่มที่เราเหมาใช่ไหมฮะแล้วก็ไปกดคำว่าแนะนำ มันจะมีแถบ ข้างบนกลุ่มเราอะครับคำว่าแนะนำอะ มันก็จะมี เราก็เลื่อนดู นะครับไม่ได้ลบนะครับไม่ได้ลบเวลาไลฟ์สดก็คือเอาไว้ในกลุ่มเลยถ้าอยากดูแบบต่อเนื่องคือก็ดูในกลุ่ม แต่ว่าก็จะตัดมาลง Facebook ตัดมาลงเพจลง YouTube เนี่ย มันก็สิได้บ่ได้เบิ่งปฏิติประต่อแต่ว่าใดๆแล้วการซื้อไลฟ์สดคือมันได้ดูแบบต่อเนื่องได้ดูในขณะที่เราแสดงจริงๆได้คอมเมนต์ได้มันสิมีสีสันมัน
พูดคุยกันเนาะ
ถ้าพูดถึงอ่ะมันอีกอย่างหนึ่งคือมันได้สนับสนุนกันนะแต่พี่น้องแบบคนหักกันสนับสนุนกันนะรอบละหนึ่งร้อยกว่าบาท
เสียงคือกลับมาอูอีอีกแล้ววะ
เสียงใคร
เสียงไหนของ
เอาเขาก็ยังมาเจอฝุ่นเนี่ย ครับ ก็คือมันมันได้สนับสนุนกันไงครับมันได้สนับสนุนกัน
อืม
รอบละร้อยกว่าบาทนะครับมันก็บ่คงสิพอแพงจนเกินไป
ซื้อเลขอะไรก็นั่นดอก
เออสนับสนุน ลูกๆตาดำๆซีตานี่แล้วก็อีกสามร้อยกว่าคู่สายตา หมอลำใจเกินร้อย นะครับทุกคนก็จะได้มีความสุขกับการแสดงเราเอาความสุขเอาการแสดงมาแลกนะครับ มาตอบแทนทุกๆท่านสำหรับร้อยกว่าบาทคงสิบอ อ่า คงสิบอมากไม้จนเกินไปนะครับคงสิบอแพงจนเกินไป ผู้ใด
ถึงบุ
อืม
พี่ไก่
อืมปีพูนปีแต่เขาว่าท่านได้เลิกกันพุ่น หนูร้องเพลงก่อนนะคะครับผม เจเจพลอยแอลหวาน อยากประชันป้าใหม่ ครับผมนี่แหละ เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยก็ขอกำลังใจด้วยนะครับ
ค่ะ
มาสนับสนุนกันครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเข้ากลุ่ม นะครับบางคนเพิ่นกะ บ่มีเงื่อนไขดอกคือเพิ่นกะ บางเทื่ออาจสิได้เบิ่งแน่บ่ได้เบิ่งแน่แต่ก็ซื้อทุกรอบ
แมนค่ะ
เพื่อสนับสนุนกัน แต่ถ้าอยากเบิ่งฟรีก็ได้อยู่เพราะว่าก็ตัดลงมาลง YouTube ลงเพจคือเก่าหรือมันก็มีเอาไปลง TikTok คือเก่า นะครับแต่ว่ามันก็บ่ได้สนับสนุนกันล่ะประเด็น ก็คือมันก็ได้เบิ่งกันซื่อๆ
อืม
ใส่ในเงินน่ะ เอาไว้ในกระเป๋าหลายมันบ่มีประโยชน์เด้โอนมาแน่มีเงิน พี่น้องมีเงินหลายๆนั่น ร้อยกว่าบาท
เขาบอกว่า